อันยอง สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ แล้วใน อี พี นี้เราจะมา reaction คลิปเพลง You Make Me Version Performance ของ Day ซิก ที่ได้ปล่อยออกมาเมื่อคืนนี้ แล้วก็ต่อด้วยการ comeback ของ itzy ซึ่งได้ปล่อย เอ็ม วี มาเมื่อตอน สี่โมงเช้าของวันนี้เลยสดๆร้อนๆ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เราก็เลยคิดว่าจะเอามาทำ reaction แบบรวบยอดเลยทีเดียว เพื่อที่จะได้ดูพร้อมกันกับทุกๆคนถึงความดีงามของเวอร์เพลง You Make Me เพลง Performance ของ Day ซิก กับเพลงใหม่ของสาวๆ itzy ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม อืม คือเราจะพลาดเวอร์ชัน Performance ไม่ได้อ่ะ
벼랑 끝에 선 채로 끝인 것 같아도
ก็คือ
아직도 난 여기 있 어.
คงความดีงามอยู่เหมือนเดิม
주저 앉지도 않은 채로 두 발 땅에 딛고 안간힘을 쓰고 있어.
네가 없었다면 다 불가능할 거야. 지금은 난 잊지도 않을 거야. 너라도 날 일으키는 거야. So I'm alright.
ดีมาก
이렇게 버티잖아. 한 발짝 한 발짝 발걸음을 이어가. 한 발짝 한 발짝 무거워도 이어가. 놓지 말아줘. 네가 있다는 게 나에게는 마지막 희망 한 줄기의 빛이니까. If I lose you, there is no tomorrow. If I
คือแบบเป็น performance ที่แบบ
have you, 난 그거면 돼.
ดีงามจริงๆอ่ะ เออ ดีงามไม่แพ้
놓 지 말아 줘.
ตัวเอ็ม วีเลยอ่ะ ดูเพลินมากๆอ่ะ
네 가 있 다는 게 나에게는 마지막 희망 한 줄기의 빛이니까.
แต่ก็แอบเสียดายอยู่นะที่แบบเออเพลงนี้ไม่ได้ขึ้นโปรโมทแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พอมีแบบเออ พอที่จะเข้าใจได้ แต่ก็เข้าไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆเนาะ ทั้งตัว performance ทั้งตัว เอ็ม วี ที่เป็นแบบ เวอร์ชันนี้ก็คือเข้าไปดูกันได้เยอะๆเลยแบบเออเป็นกำลังใจให้กับการ comeback แต่โดยรวมคือชอบทั้งสองอันเลยอะ คือพูดบ่อยมากว่าชอบทั้งสองอัน เดี๋ยวเราจะไปต่อกันด้วยเพลง comeback ของ itzy ซึ่งได้ปล่อยมาวันนี้พอดี ปัง หืมคือแค่แบบเปิดมาก็คือแบบ ความ ดุดัน
Guess who loves you? 나야 나. Do I show you? No 야 no. 아직 타임이 아니야 난
อื้อหื
좀 더 가까이 좀 더 가까이 그러다 갑자기 싹
อ
I'ma steal it 맘을 훔쳐 You are gonna love me.
แซ่บมาก
결정적 일 때 이빨을 드러내는 타입.
나와 두 눈 이 마주쳐도
โอ้ย เยจี
난 흔들림이 없어 no. 널 사랑하는 게 죄 라면 But me know who
สวยที่สุดอะ
You never know.
Baby 헷갈려 헷갈려 헷갈리겠지 넌 결국엔 내 거 야 내 거야 내게 되겠지 넌
โอ้วี อาร์ ก็คือสวยมากอะแล้วก็ต่อด้วยแบบแทยอง
이제 finally finally 택할 시간이야. 벌써 어느새 또 밤이 되었습니다.
คือแบบทุกคน สวยจริงๆอะ
I'm the mafia.
คือทั้งสวยทั้งดุดันแบบแซ่บแบบกันทุกคนเลยอะโอ้ ยฟินอะ
I'm the mafia.
โอ้โห ฟินไปเลย
누구일까 마피아. 누구 일까 마피아.
คือจังหวะเขาแบบ โยกตามได้อยู่นะคือแบบมาเฟียที่แบบ
배 우 보다 더 배우
ชวนโยกอะเออ
늑대 가지고 노는 여우 전혀 안 보이겠지 clue. 하지만 나에겐 다 계 획이 있다고 go.
อืม
그만 머뭇머뭇대 슬슬 작전 개시. 너를 뺏어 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 like a K-pop movie. Ready? 알 수 없는 poker face. 점령해 네 맘속 place. Hurry up baby catch me if you can.
Baby 헷갈려 헷갈려 헷갈리겠지 넌 결국엔 내 거야 내 거야 내게 되겠지 넌 이제 finally finally 택할 시간이야. 벌써 어느새 또 밤이 되었습 니다.
อืม
I'm the mafia.
คือที่แบบชอบทำนองที่แบบ
I'm the mafia.
ดูดุดันแบบอย่างนี้ด้วยอะ
누구일까 마피아. 마지막 밤이 깊었어 babe. 이 밤이 지나면 네 곁에 나 하나기에 마침내 피할 수 없는 아침이 와.
I'm the mafia.
อืมคือแบบคือ
I'm the mafia.
แซ่บทุกท่วงท่าจริงๆคือแบบสุดยอด
누구일까 마피아 누구일까 마피아.
หลังจากที่ดู เอ็ม วี Performance ของเพลง You Make Me จบไปก็คือ เป็นเวอร์ชัน Performance ที่ถือว่าคงความดีงามของเพลงได้แบบสุดๆ ขอยกนิ้วให้เลยคือ เราได้เห็นแบบ Performance ของเพลงนี้แล้วเรารู้สึกอิ่มใจ ในฐานะที่แบบเราเป็นแฟนเพลงของ เดย์ ซิกซ์ อยู่เหมือนกัน แล้วเราก็ชอบทั้งตัว เอ็ม วี ก่อนหน้านี้ แล้วก็ตัว Performance ของเพลงนี้เราก็ชอบ และชอบทุกเพลงในอัลบั้มของเขาเลย หลังจากที่ได้ไปฟังมา แล้วเราก็โดนแบบเจตกไปแล้วเรียบร้อย คือโดนตกไปแบบเต็มๆ อันนี้ก็คือ คือเล็งแบบ คือโดนแบบเขาแบบเออดึงดูดสายตาตลอดอะ อันนี้ก็ต้องขอพูดเลยว่า กว่าจะโดนตกแบบเต็มๆได้คือเขาดึงดูดสายตาให้มองได้แบบนานมาก จนมาโดนตกเต็มๆในตอนนี้เลย ในอัลบั้มนี้ แล้วก็เขาได้แบบไปนั่งดูแฟนเคมเก่าๆด้วยก็ถือว่า เนี่ยโดนตกแบบเต็มๆจริงๆ ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ แล้วขอพูดของเพลง itzy เพลงของ itzy ก็คือเปิดมาก็คือมีความดุดันเลย ด้วยเสียงแบบยิงปังหนึ่ง แล้วคือแบบหลังจากนั้นก็คือแบบโห คือพูดคำเดียวเลยว่าโห คือความดุดันความเซ็กซี่คือแบบมีครบทุกอย่าง แล้วทุกคนใน เอ็ม วี คือสวยมาก แล้วเพลงก็แอบจังหวะเพลงก็คือแอบติดหู คือแบบชวนโยกได้ด้วย เออ เป็นเพลงมาเฟียที่แบบชวนโยกจริงๆ ในความรู้สึกของเรานะคะ แล้วทีนี้ เดี๋ยวจะไปลองหาฟังเพลงในอัลบั้มใหม่ของ itzy ดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง คือก็เป็นกำลังใจให้กับ itzy ในการ comeback ครั้งนี้ด้วยจริงๆ เพราะว่าชอบสไตล์แนวเพลงของวงนี้อยู่แล้ว แล้วทีนี้ ก็เลยแบบเออโดนน้องๆแบบตกให้ดูตกอะไรตกให้แบบติดตามดูผลงานมาตลอด แล้วทีนี้พอเห็น comeback เราก็เลยแบบเอออยากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเหมือนกัน ยังไงก็เข้าไปดู เอ็ม วี เพลงของ itzy กันได้ที่ช่อง YouTube Official นะคะ แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อันยอง